เอาไหม เอาไหม
เอา
ใส่ไปโรงเรียนใส่อยู่บ้านก็ได้แม่มัดผมให้อันเนี้ยโอ้ย
ถ้าผมรู้เลย
อ่ะ
ผักบุ้งแฟมิลี่
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะแม่นีและผักบุ้งมาตามหา อ่าผมสีฟุ้งฟิ้งสงกรานต์ให้ผักบุ้งนะ
ผมอะไรนะ
ผมสีอะฟุ้งฟิ้งเอาไปดูซิอ่ะเราผักบุ้งถือตะกร้าไปตอนนี้เราได้
จริงเหรอ
ตอนนี้เราได้อะไรไปบ้างแล้วคะลูก
อันนี้ให้บุ้งเหรอคะ
อันนี้ของแม่หนึ่งอันแล้วก็อันนี้ของบุ้งสองอันนะ
เย้
เดี๋ยวจะไปโรงเรียนใช่ไหมเราเหน็บอันนี้ไปสองอันอันนี้นะคะ อันนี้เหมือนกัน นะแล้วไปดูนี่นี่ไม่ว่าอันนี้ผมจะซื้อสีฟุ้งฟิ้งอันนี้ เอาไหม เอาไหม
เอา
เนี่ย เราอยากเอาเป็นมงกุฎหรือเอายังไงมงกุฎหรืออะไร
แต่บุ้งจะกล้าใส่ไปโรงเรียนไหม
อันนี้ไม่ใส่ไปโรงเรียนใส่อยู่บ้านก็ได้แม่มัดผมให้อันเนี้ยโอ้ย เอาสีอะไรน้องจะเอาสีอะไร
บุ้งเหมือนชอบสีฟ้าอุ้ยดูอันนี้ดิ
นี่มันหลุดแล้วไม่ทันอะไรหลุดแล้วเนี่ย
เออ
อ่ะน้องเอาสีฟ้าเอาที่สีเหมือนกันอย่างนี้เหรอลูกไหนดูสิคะ
นี่ค่ะ
เอาที่มันเป็นมงกุฎอย่างนี้ที่เป็นสีฟ้าน้องลองหาดูสิคะ
หรืออยากได้แบบอื่นได้ไหมคะ
เอาแบบไหนอ่ะ
แบบที่มันไม่มีฟุ้งฟิ้งอะไรโพยๆอย่างนี้มีไหม
อ่ะลองหาดูสิ
อย่างเช่นแบบเนี้ย
อ่ะลองอันนี้ฟุ้งฟิ้งทุกอันนะลูก
อืม
เอาสีอะไรน้องอยากได้สีอะไร
อยากได้สีอุ้ยอยากได้สีนี้
สีไหนคะ สีมาโพนี่นี่เหรอ
อันนี้
อ๋ออันนี้ไงมีสีคู่กันนี่ไงนี่ใช่ไหมสามสีอ่ะ
เฮ้ยใช่
อ๋อไม่เอาว่าเอาแบบแบบแบบมัดดีไหม
อุ้ย
ว้าย
มัดเหรอ
อันนี้เป็นกิ๊บแล้วมันจะหลุดอ่ะลูก
โอเคได้ค่ะเราเอาแบบมัด
นี่นะคะทุกคนโอ้โหผักบุ้งชอบมากเลยอันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาอันไหนคะ
เอิมหนูอยาก
เอาดึงออกมาก่อนแล้วเราค่อยร้อยเข้าไปใหม่ไหมคะ
อุ้ย ค่ะ
ไหนดูสิคะได้สีอะไร
มันยาวกว่าผมหนูอีกอะดูดิ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเรากิ๊บเข้าไป
เฮ้ยถ้าผมหนูเลยอะ
อ่ะ
<laughs>
นี่นะคะ เยอะมากเมื่อกี้แม่ซื้อ หนังยางมัดผมไปนี่โห ลูกอยากได้สีฟ้าใช่ไหมลูก
ค่ะเออ
โอ้ สีฟ้ากับสีชมพูเข้มใช่ไหมคะอ้าวไปไปเราไปจ่ายตังค์หน่อยขอดูหน่อยสิคะตะกร้าคุณพ่อ
ค่ะ
โอเคอันนี้ของเรานะไป โอเคแล้วเนาะบุ้ง
โอ้โห ดู
A few moments later.
ตอนนี้เราจะแกะผมนะเราซื้อที่มัดนี่มาไงอะดูสิคะ
อืมอันนี้
ใช่แล้วเป็น รูปอะไรเอ่ยรูปอะไรนะคะ
มงกุฎ
โอเคเราต้องมัดผมสองข้างใช่ไหมคะอ่าโอเคตอนนี้จะแกะผมแล้วนะคะอ่ะน้องแกะอันนั้นเลยไหมแกะมงกุฎเลยไหมเดี๋ยวคุณแม่แกะผมให้นะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวบุ้งนั่งสูงๆแป๊บนึง
โอเค อ่าคุณแม่จะมัดผมให้พี่บุ้งนะคะ
อุ้ยลื่นอ่ะ
อ่ะ
เราต้องอุ้ย
ไหนดูเป็นยังไงบ้างอุ้ยมีความฟุ้งฟิ้งเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฟริ้งอ่ะเดี๋ยวโดนพัดลมนะเดี๋ยวโดนพัดลมหันมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีความวิบวับวิบวับอืออ่ะ
คือเราขอหวีผม
ลงมาขาดนะคะเธอ โอ้ไม่ได้แล้วค่ะจะติดแล้วค่ะ
อุ้ยมันมันพันกันแล้วอะ
เข้าพันกันไง อย่าวีแรงมันจะขาด
นี่
เพราะไม่ใช่ผมจริง อู้พอใจไหมคะ
พึงพอใจค่ะ
ชอบไหมคะ
เชอ
อันละยี่สิบบาทเองนะทุกคน
ว่าอย่างอย่างเด่น
โอเคค่ะเพื่อนๆ happy แล้วค่ะ happy สงกรานต์ day ไม่ต้องไปทำสีผมเนาะเพราะว่าสีผมเดิม
บายบาย